สวัสดีครับวันนี้มาดูเรื่องของ เลขยกกำลังนะครับ โอเคก็คุณสมบัติที่เราเรียนมาตอนม.ต้นด้วยม.ปลายนิดหน่อยนะครับ เอามาผสมกันแล้วก็ จัดการให้ มันมีคำตอบที่ถูกต้องเนาะเดี๋ยวข้อนี้ทำให้ดูก่อนนะครับ อาจารย์แบ่งเป็นก้อนก่อน ทำทีละก้อนมันจะได้ไม่สับสนนะครับเอาก้อนสีแดงก่อนเนาะก้อนนี้ นะครับ <coughs> วิธีการก็คือ เนาะ เราทำก้อนบนเนาะข้างบนเราก็ ข้างบนดึงนะครับ ตัวร่วมออกมาครับ งั้นดึง x กำลัง1ส่วน2ออกมาเนาะก็จะรูปใหม่ได้ตัวนี้นะครับเพราะว่าทำไมต้องจัดเป็นอย่างนี้สังเกตข้างล่างครับ ข้างล่างเนี่ยเราจะสามารถแยก ตัวประกอบได้แบบนี้นะฮะ อย่างนี้ซึ่งสังเกตไหมครับเหมือนกันตัดกันได้เนาะ เห็นไหมครับอันนี้คือก้อนสีแดงได้ x กำลัง1ส่วน2ส่วนด้วยหารด้วย x กำลัง1ส่วน2ลบ5นะครับ ส่วนได้ก้อนสีฟ้าก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ทำทีละส่วน ส่วนแรกมันยกกำลังลบ1อยู่เห็นไหมครับลบ1แล้วก็ ทำในวงเล็บก่อนก็ได้จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ในวงเล็บก็จะเป็น x กำลัง1ส่วน2ลบ5หารด้วย x กำลัง1ส่วน2ทีนี้แต่มันติดกำลังลบ1อยู่ใช่ไหมครับ กำลังลบ1ก็คือเราต้องกลับเศษเป็นส่วนนะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับเพราะฉะนั้นเอาเลขกำลังลบ1ออกก็จะกลายเป็น x กำลัง1ส่วน2หารด้วย x กำลัง1ส่วน2ลบ5โอเคไหมครับนะก้อนสีฟ้าได้แบบนี้นะครับแต่ทีนี้ก้อนสีแดงกับก้อนสีฟ้ามันหารกันอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย เราก็กลับเศษเป็นส่วนนะวิธีการนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนดังนั้นเราก็จะได้แบบนี้ครับ x กำลัง1ส่วน2ส่วนด้วย x กำลัง1ส่วน2ลบ5ใช่ไหมครับคูณกับนะ ก้อนสีเขียวกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2ลบ5หารด้วย x กำลัง1ส่วน2ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นสังเกตทีนี้เหมือนกันใช่ไหมครับตัดได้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 ก้อนนี้เป็น1โอเคนะครับ ต่อมา ดูตรงนี้ครับ ตรงกลางนี้เอาข้างบนก่อน ข้างบนนะครับเราก็ดึงตัวร่วมได้ไหมดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองจากกระจายมันดูก่อนเนาะ เป็น6คูณ2กำลัง n ลบด้วย4คูณด้วย2ยกกำลัง n ไอ้ลบ2ตรงนี้ฮะ ลบ2ตรงนี้หมายความว่าฐานเหมือนกันก็คือ2เหมือนกันลบให้เรา ใช้ในรูปของการหารนะครับเป็นฐานเหมือนเดิมยกกำลัง2ไหมถ้าเป็นลบให้เปลี่ยนเป็นรูปการหารนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันตัดกันได้เห็นไหมครับแล้วก็จัดรูปใหม่สิ กลายเป็นจัดรูปใหม่ได้เป็น ดึง2กำลัง n ออกมาใช่ไหมครับเป็น2กำลัง n หารด้วย6ลบด้วย1นะก็กลายเป็น2กำลัง n คูณด้วย5อันนี้ก้อนข้างบนก้อนข้างล่างครับ ก้อนข้างล่าง อยู่นะก้อนข้างล่างคือก้อนนี้ครับ โอเคก้อนข้างล่างนี้ก็จะกลายเป็น ครับ2ยกกำลัง n บวก1เอาทีละก้อนก็ได้ครับ ก้อนนี้เรากระจายเป็น2ยกกำลัง n เนื่องจากมันเป็นบวก1บวก1แสดงว่ามันคูณฐานเหมือนกันคูณกันอยู่เลขยกกำลัง1โอเคไหมครับ ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1ก็แสดงว่า ฐานเหมือนกัน ลบใช่ไหมฮะเป็นหารกันอยู่เนาะ โอเคไหมครับ ได้ตัวนี้ออกมา ทันนะ ต่อไปครับเราก็มาจัดรูปเอารวมกันสิก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง n คูณ2บวกกับ2ยกกำลัง n หารด้วย2ใช่ไหมครับดึง n ดึงตัวร่วมออกมา กลายเป็น2ยกกำลัง n คูณด้วย2บวก1ส่วน2โอเคนะครับได้ละทีนี้เอา บนกับล่างมารวมกันครับ ก้อนบนก้อนล่างมารวมกันก็จะกลายเป็นก้อนบนเป็น2ยกกำลัง n คูณด้วย5ก้อนล่างเป็น2ยกกำลัง n คูณด้วย2บวก1ส่วน2กลายเป็น5ส่วน2นะครับ 2n ตัด 2n เนาะ ทีนี้ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น5ส่วนคูณ2หารด้วย5ใช่ไหมครับ ตัดเหลือเท่ากับ2โอเคก้อนนี้เป็น2นะครับส่วนก้อนสุดท้ายมันยกกำลัง0อยู่แล้วครับแสดงว่าก้อนนี้เป็น1ไปทันทีโอเคเนาะ ทีนี้ผลรวมเป็นเท่าไหร่ตอนนี้เราได้ก้อนแรกคือเท่าไหร่ครับก้อนแรกคือ1ก้อนที่2คือ2ก้อนที่3คือ1ตอบครับ4นั่นเองเนาะ โอเคนะครับ ข้อ นี้ทำเป็นการบ้านข้อนี้ก็การบ้านนะครับ ก็คือใบ้ให้ ถ้ามันเป็นเลขยกกำลังที่อยู่นอกวงเล็บก็เอามันคูณเข้ามาเนาะอันนี้ก็จะได้2ยกกำลัง 2a อันนี้ก็คูณเข้ามากลายเป็น2กำลัง 2a อันนี้เลขยกฐานเหมือนกัน คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็กลายเป็น2กำลัง 2a นะครับถูกไหมครับถูกต้อง ข้ออื่นลองทำดูนะ ขอแล้วก็ค่อยเลือกนะครับว่าตัวเลือกไหนถูกต้อง โอเคนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักหน่อย ข้อนี้ครับ อย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังก็คือถ้ามันเป็นเลขชี้กำลังที่มีบวกอยู่แสดงว่ามันคูณกันอยู่ใช่ไหมถ้าเลขชี้กำลังเป็นตัวเลขที่ลบอยู่แสดงว่ามันหารกันนะครับที่เรามาลองทำดูนะครับ เอาก้อนแรกก่อนเนาะ ก้อนแรกนะครับ2ยกกำลัง n บวก4มันก็คือ2ยกกำลัง n คูณด้วย2ยกกำลัง4นะครับ ส่วนอีกอันนึง2ยกกำลัง n ยกกำลัง n ลบ 3 ก็กระจายเข้ามาได้เป็น 2 ยกกำลัง n กำลัง 2 ลบ 3n เห็นไหมครับ มันลบกันอยู่ มันเป็นลบแสดงว่าจัดรูปใหม่ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง n กำลัง 2 หารด้วย 2 ยกกำลัง 3n โอเคครับ เพราะฉะนั้นก้อนแรกข้างบนเราก็มารวมกันได้เป็น 2 ยกกำลัง n คูณ 2 ยกกำลัง 4โอเคไหมครับ หารด้วย 2 ยกกำลัง n กำลัง 2 ส่วนด้วย 2 กำลัง 3n แล้วก็จัดรูปใหม่ไหมฮะ แล้วก็เอา 2 กำลัง 3n ขึ้นไปคูณข้างบนก็จะกลายเป็น 2 กำลัง n คูณ 2 กำลัง 4 คูณด้วย 2 กำลัง 3n หารด้วย 2 กำลัง n กำลัง 2 โอเคไหมครับ รวมๆกันเห็นไหมฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ถ้าเป็น n เหมือนกันเนาะ4เราเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ กลายเป็น 2 กำลัง 4n คูณ 2 กำลัง 4 หารด้วย 2n กำลัง 2 เห็นไหมครับ ก้อนแรกก็จะได้เท่านี้ เห็นไหมครับ ก้อนแรกก็คือก้อนนี้เนาะ ต่อไปก้อนสีเขียวแล้วกัน ก้อนสีเขียวนี้ครับ ทำเหมือนกันเลยก็ทำให้มันเป็นฐาน 2 เหมือนกันดีกว่าเพราะว่าสังเกตดูนะครับตัวเลขทุกตัวจะเป็น 2 หมดแล้วก็ ทำให้เป็น 2 แล้วกันเนาะก็จะกลายเป็นจาก 4 ยกกำลัง 2n บวก 1 ใช่ไหมครับแล้วก็แปลงรูปใหม่กลายเป็น 2 ยกกำลัง 2 แล้วก็ ไปยกกำลัง 2n บวก 1 อีกทีหนึ่งจากนั้นเนี่ยเอา 2 คูณออกไปข้างนอกหรือเอาข้างนอกคูณเข้ามาก็ได้ครับมีค่าเท่ากันกลายเป็น 2 กำลัง 4n บวก 2โอเคไหมครับเนี่ยในกรณีที่มันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับบวก 2 แสดงว่ามันคูณกันอยู่เนาะ เราจัดรูปใหม่แล้วก็จะได้ 2 ยกกำลัง 4n คูณ 2 ยกกำลัง 2 เห็นไหมครับนี่ก้อนบนเนาะ ก้อนบนที่มาดูก้อนล่าง ก้อนล่างแล้วก็เอาเลขชี้กำลังข้างนอกคูณเข้ามานะคูณเข้ามานะครับมันเป็นคูณสังยุคใช่ไหม2ยกกำลัง n ลบ1คูณด้วย x ยกกำลัง1มันเป็นสังยุคไหมครับสังยุคก็คือเครื่องหมายตรงข้ามกันคูณกันก็ได้เป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ซึ่งก้อนนี้ก็จะได้ 2n ยก2ยกกำลัง n กำลัง2ลบ1โอเคนะครับก็มารวมกันดูสิ ก้อนบนก้อนล่างมารวมกันกลายเป็น2กำลัง 4n คูณ2กำลัง2หารด้วย2กำลัง n กำลัง2เป็นลบนะลบเปลี่ยนเป็น หารใช่ไหมครับลบ1ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นหาร2 2หาร2กำลัง1นะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยเราก็จะรูปให้มันเหลือแค่ซ้อนเดียวเนาะเราก็เอา2ตรงนี้ครับย้ายขึ้นไปคูณข้างบน ครับ กลายเป็น2กำลัง 4n คูณ2กำลัง2คูณ2หารด้วย2กำลัง n กำลัง2โอเคนะครับ ได้ละ2ก้อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเอาก้อนสีแดงกับก้อนสีแดงตรงนี้นะก้อนสีแดงกับก้อนสีเขียวตรงนี้ครับมาหารกันซึ่ง มันเป็นเศษมันเป็นการหารใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็น ส่วนก้อนแรกก้อนสีแดงได้ ใส่หลักความได้ 2กำลัง 4n คูณ2กำลัง 4 หารด้วย 2n กำลัง2กำลัง n กำลัง2ก็เปลี่ยนคูณด้วยก้อนสีเขียว ก้อนสีเขียวกับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง n กำลัง2หารด้วย2ยกกำลัง 4n คูณด้วย2กำลัง3นะครับ2กำลัง3ไม่เห็นไหมนี่2กำลัง2กับ2กำลัง1รวมกันได้เป็น2กำลัง3นะครับเอาละ ตัดได้ไหมอันนี้ตัดได้ตัดครับตัดตัวนี้ตัดตัวนี้มันคูณกันอยู่เนาะตัดตัวนี้ตัดตรงนี้เห็นไหมครับ2กำลัง4หารด้วย2กำลัง3เหลือ2เฉยๆนั่นเองนะครับ ก้อนแรกได้2เนาะ ต่อไปก้อนต่อมาครับ เราเห็นว่า2มันยกกำลัง x ลบไหมฮะ x เป็นลบเราก็เปลี่ยนเป็นหารเนาะ มันก็จัดรูปนี้นะครับจัดรูปใหม่ก็จะได้ก้อนสีน้ำเงินนี้นะ ก็จะเป็น2กำลัง x บวก2กำลัง x ลบ1บวก2กำลัง x บวก2หารด้วย2กำลัง x ข้างบนเราสามารถดึงตัวร่วมได้ใช่ไหม ดึงตัว2กำลัง x ออกมาครับในวงเล็บก็เหลือ1บวก ทีนี้เพิ่มเติมครับตรงนี้ เป็นลบใช่ไหมก็เป็นรูปของการหารใช่ไหมครับ นี่บวก2ก็เป็นรูปของการคูณเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ก็ได้ครับเดี๋ยวนักเรียนไม่ทันบางคนไม่ทันเนาะเราจัดรูปตรงนี้ก่อนก็ได้2กำลัง x หาร2บวก2กำลัง x คูณ2กำลัง2ไหมครับ ส่วนด้วย2กำลัง x อีกรอบหนึ่งเนาะ ต่อไป ดึง2ข้างบนดึง2กำลัง x ออกมาครับ ก็เหลือ1บวก1ส่วน2บวก2กำลัง2ส่วนด้วย2กำลัง x ทีนี้เห็นไหมฮะตัดกันได้ก็ตัดกันใช่ไหมครับ ข้างบนก็จะเหลือก็เป็นธรรมดาเนาะ ก็จะ1บวก1ส่วน2บวก2ส่วน2ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย3ส่วน2บวก4กลายเป็น11ส่วน2โอเคได้แล้วครับก้อนแรกเราได้2ก้อนที่2ได้11ส่วน2ก็ถามว่า มาบวกกันแล้วมีค่าเท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่ก็คือ2บวก11ส่วน2ก็คือ22บวก11ส่วน2เท่ากับ33ส่วน2นั่นเองครับ โอเคนะครับ มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้ อันนี้ เทคนิคนี้นะครับ เราสามารถทำให้ฐานมันเท่ากันได้ ถ้าฐานเท่ากันเลขชี้กำลังต้อง เท่ากันด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็จัดรูปใหม่ซะเนาะเห็นไหมก็กลายเป็น2กำลัง 8x เท่ากับ2กำลัง4เห็นไหมครับ คูณ x กำลัง2ก็จะกลายเป็น2กำลัง 8x เท่ากับ2ยกกำลัง 4x ยกกำลัง2ฐานเท่ากัน ก็เอาเลขชี้กำลังมาเท่ากันใช่ไหมครับเป็น 8x เท่ากับ 4x ยกกำลัง 2 แก้สมการธรรมดาครับ ย้าย x ไปฝั่งนั้นย้าย4มาฝั่งนี้เนาะ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 2 นั่นเองครับ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงข้อ 1 เป็นจริงไหมแทนค่าดูครับ2บวก3เท่ากับ8ไหมครับไม่เท่า นี่กลายเป็น2ทีฮะเป็น2ยกกำลัง2ลบด้วย2คูณ2ลบ4เท่ากับ0ไหม ไม่นะครับเป็น4ลบ4ลบ4เนาะไม่เท่ากับ0เนาะ นะครับ ต่อไปอันนี้ก็กลายเป็น2กำลัง3คูณเอ้ยที2ยกกำลัง3 3ยกกำลัง x ทีนึง มันก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง3ยกกำลัง2เป็น2ยกกำลัง9ซึ่ง ไม่เท่ากับ64แน่ๆครับตอบไม่มีข้อถูกครับ โอเคเนาะ นักเรียนบางคนดูดีนะอาจจะสับสน2ยกกำลังตัวนี้ กับตรงนี้มันอันเนี้ยได้2กำลัง 3x จริง แต่อันเนี้ยมันบอกว่า3ยกกำลัง x นะครับเพราะนั้นก็เลยกลายเป็น3ยกกำลัง2นู่นได้2ยกกำลัง9นะครับ อย่าสับสนนะครับ โอเคเนาะ ข้อ29นี้ลองทำดูคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันทำฐานให้เหมือนกันเนาะหาค่า x นะครับฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังจะ ต้องเท่ากันด้วยนะครับ แล้วข้อนี้ทำให้ดูสักข้อครับ ข้อนี้นะครับ อ๋อโอเคนะครับ ก้อนนี้มันเป็นลบ แสดงว่าอยู่รูปของการหารลบกับการหารลบกับการหารเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปใหม่ก็ได้เป็น2ยกกำลัง 4x หารด้วย2คูณด้วย9ยกกำลัง 4x หารด้วย9คูณกับ25ยกกำลัง 6x หารด้วย25เท่ากับ625 625คือ25ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ แล้วก็ x อีกรอบหนึ่ง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น25ยกกำลัง 2x ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมครับ มันสามารถตัดทอนกันได้เหลือ ตัวนี้เนาะ ตัวทีครับ อันนี้ 6x อันนี้ 2x มันแยกมาหารก็แสดงว่าเอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็เหลือ 4x นะครับย้ายตัวเลขทั้งหมดนี้มาฝั่งนี้ตัวหารทีนี้ เห็นไหมครับสังเกตว่า ฐานเหมือนกันใช่ไหมครับฐาน2เหมือนกันฐาน9เหมือนกันฐาน25เหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจัดรูปใหม่ มันก็จะได้2คูณ9คูณ25ยกกำลัง 4x เท่ากับ2คูณ9คูณ25ซึ่ง 4x มันก็ต้องเท่ากับ1ใช่ไหมครับเพราะเลขชี้กำลังของฝั่ง แต่ที่จริงอันนี้มันยกกำลังทั้งหมดมันยกกำลัง1อยู่ใช่ไหมครับ ฐานเหมือนกันและเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันด้วยดังนั้นเนี่ย x นะครับก็จะ 4x เท่ากับมีค่าเท่ากับ1จับมาเท่ากันได้ x เป็น1ส่วน4โอเคเราเอามาแทนค่าครับเขาถามอะไรครับ m เท่ากับ 100x แสดงว่า m เท่ากับ100คูณด้วย1ส่วน4เท่ากับ25ได้ m 25แล้วอันนี้เท่าไหร่ตัวนี้ อันนี้เป็น ดูครับ17ลบ25เท่ากับรากที่3ของลบ8คือลบ2นั่นเองครับ โอเคนะครับ ข้อ28การบ้านเนาะ ข้อ29ครับ ข้อ29อันนี้ทำให้ดู1ข้อนะครับ29 30เป็นการบ้านแล้วกันมันง่ายนะครับ ข้อ30เนี่ยถ้าฐานทำยังไงก็ไม่เท่ากัน ถ้าฐานทำอย่างไรมันก็เท่ากันไม่ได้ แต่ว่าปรากฏว่า ทั้งสองข้างมันเท่ากันแสดงว่าเลขชี้กำลังของมันทั้งสองข้างมีค่าเท่ากับ0ทันไหมครับ เพราะอะไรก็ตามที่ไม่ใช่0เนาะถ้ายกกำลัง0แล้วมันจะได้1ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากันเนาะใบให้แล้วเนาะ เอาเลขชี้กำลังแต่ละข้างไปเท่ากับ0แล้วแก้สมการหา x กับ y จากนั้นก็ มาแทนค่าหาคำตอบนะครับ เอามาดูข้อ29ครับทำให้ดูก่อน อันนี้มันเป็นลักษณะของเลขรากนะรากนะครับราก คำว่ารากหมายความว่าเลขยกกำลังเป็นเศษส่วนรากหมายถึงยกกำลังเป็นเศษส่วนนะครับ ดูก้อนนี้ครับ คือ x กำลัง9เนาะ ยกกำลัง1ส่วน3รากที่3ยกกำลัง1ส่วน3แล้วก็ยกกำลัง1ส่วน6อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปยกกำลัง4อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ x กำลัง9นะ ทำทีละตัวครับ9คูณ1ส่วน3ได้ x กำลัง3เนาะ x กำลัง3ไปคูณกับ1ส่วน6คูณกับ4ก็จะกลายเป็น x กำลัง1ส่วน2คูณด้วย4แสดงว่านี่ x กำลัง2อ่ะก้อนนี้ดูครับ เป็น x กำลัง9เหมือนกันไหม1ส่วน6แล้วก็1ส่วน3ยกกำลัง4ซึ่งก็เหมือนกันใช่ไหมครับ เหมือนกันยังไงดูครับ9คูณกับ1ส่วน6กลายเป็น x กำลัง เท่าไหร่3ส่วน2เนาะตัดทอนกันเนาะ คูณด้วย1ส่วน3คูณด้วย4ซึ่ง เอา3ส่วน2ไปคูณกับ1ส่วน3ก็ได้ x กำลัง1ส่วน2คูณด้วย4ยกกำลัง4ก็กลายเป็น x กำลัง2เท่ากันไหมครับเท่ากัน ตัวนี้ครับโอ้โทษทีฮะ เขาถามว่า2อันนี้มันคูณกันอยู่ก็จะกลายเป็น x กำลัง2คูณ x กำลัง2เท่ากับ x ยกกำลัง4นั่นเองนะครับ ถ้ามันเป็นรากที่เท่าไหร่แสดงว่ามันยกกำลัง 1 ส่วนรากที่เท่านั้น เช่น รากที่ 3 หมายความว่ามันยกกำลัง1ส่วน3รากที่ 6 หมายความว่ามันยกกำลัง1ส่วน6โอเคนะครับ การบ้านก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยทำการบ้านเพิ่มค่อยทำเพิ่มนะครับ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับ สู้ๆ